พฤติกรรมเสี่ยง หมายถึงพฤติกรรมที่นำมาซึ่งความเสี่ยงต่อการดำเนินชีวิต ทำให้ร่างกายเกิดอันตราย สูญเสียหน้าที่ ขาดโอกาสพัฒนาตนเอง เกิดผลเสียต่อสุขภาพของตนเอง ผู้อื่น และสังคม
ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้วัยรุ่นมีพฤติกรรมเสี่ยง หนึ่ง พื้นฐานอารมณ์ ลักษณะพื้นฐานอารมณ์ที่ทำให้มีโอกาสเสี่ยงได้มาก ได้แก่ การขาดยับยั้งชั่งใจตนเอง สอง การเลี้ยงดู การเลี้ยงดูที่ทำให้เด็กเกิดปัญหาพฤติกรรมได้แก่ การทอดทิ้ง ถูกทารุณ ใช้ความรุนแรง ตามใจมากเกินไป ขาดกฎเกณฑ์ กฎระเบียบ สาม เพื่อน วัยรุ่นจะผูกพันกับเพื่อนมาก และจะเรียนรู้ทักษะสังคมรวมถึงยอมรับเอาค่านิยมแนวคิด การปฏิบัติจากเพื่อน สี่ ปัญหาครอบครัว ปัญหาครอบครัวนอกจาก จะทำให้เด็กได้รับเลี้ยงดูไม่ถูกต้องแล้ว อาจทำให้เกิดปัญหาทางจิตใจต่ออารมณ์เด็กได้ง่าย กรรมเสี่ยงต่อสุขภาพ พฤติกรรมสุภาพในช่วงวัยรุ่นและเยาวชนส่งผลกระทบต่อภาวะสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันพบว่าวัยรุ่นและเยาวชนมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพมากขึ้นและเร็วก่อนวัย พฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพในวัยรุ่นและเยาวชนได้แก่ หนึ่ง การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ สอง การใช้สารเสพติดต่างๆ สาม พฤติกรรมการขับขี่รถจักรยานยนต์ รถยนต์ที่ไม่ปลอดภัย สี่ พฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ ห้า การสูบบุหรี่ หก การไม่ได้ออกกำลังกาย เจ็ด การดื่มนมต่ำกว่าเกณฑ์ แปด การได้รับสารอาหารในกลุ่มผักผลไม้ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน สี่ร้อย กรัมต่อวัน
หนึ่ง การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก่อให้เกิดโรคมากมาย สอง การใช้สารเสพติดต่างๆ วัยรุ่นเป็นวัยที่กำลังพัฒนาในทุกด้าน การใช้สารเสพติดจะไปขัดขวางพัฒนาการทางด้านร่างกาย สาม พฤติกรรมการขับขี่รถจักรยานยนต์ รถยนต์ที่ไม่ปลอดภัย แนวโน้มการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุของเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีลดลง แต่ในกลุ่มเด็กวัยเรียนและวัยรุ่นกลับมีแนวโน้มการเสียชีวิตที่สูงขึ้น สี่ พฤติกรรมการเสี่ยงทางเพศ สถานการณ์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ของเยาวชนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากพฤติกรรม เสี่ยงทางเพศของวัยรุ่น ห้า การ สูบบุหรี่ การสูบบุหรี่เป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญที่สุด เนื่องจากการสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่ออวัยวะเกือบทุกส่วนของร่างกาย หก การไม่ได้ออกกำลังกาย การไม่นิยมออกกำลังกายแม้รู้ดีว่าการออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรง เกิดประโยชน์มากมายต่อร่างกายและจิตใจ ในแต่ละปีจะพบคนที่เป็นโรคที่เกิดจากการไม่ออกกำลังกายมากมาย เจ็ด การดื่มนมต่ำกว่าเกณฑ์ ปัจจุบันเฉลี่ยคนละ สิบแปด ลิตรต่อปี ซึ่งถือว่าต่ำกว่าประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และโลก สี่ถึงเจ็ด เท่า นมเป็นอาหารที่มีคุณคุณค่าทางโภชนาการเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ควรดื่มนมวันละสองแก้ว แปด การได้รับสารอาหารในกลุ่มผักผลไม้ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน การบริโภคผักและผลไม้ในปริมาณน้อยเป็นสาเหตุของการเกิดโรคไม่ติดติดต่อเรื้อรังและโรคมะเร็งบางชนิด
พฤติกรรมเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ หนึ่ง การปฏิบัติตามกฎจราจร ปัจจัยสำคัญที่ทำให้วัยรุ่นขาดความรับผิดชอบ มีความเห็นแก่ตัวไม่มีระเบียบวินัย คึกคะนอง ประมาท เป็นต้น สอง พฤติกรรมเสี่ยง เช่น การขับรถด้วยความเร็วสูง ขับด้วยความคะนึกคะนอง ตื่นเต้นและหวาดเสียว เพื่อแสดงถึงความเก่งกล้า สาม ขาดความชำนาญเส้นทางและขาดความมั่นใจในการขับรถ สี่ การกินยาบางชนิดและการดื่มแอลกอฮอล์ที่มีผลต่อร่างกาย เช่น ยากล่อมประสาท ยาแก้หวัด ยาเสพติดให้โทษ ห้า พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันขณะขับรถได้แก่ ห้าจุดหนึ่ง การใช้โปรแกรมออนไลน์ทางโทรศัพท์มือถือ เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก แทงโก้ หรือการเล่นอินเทอร์เน็ตอื่นๆ ห้าจุดสอง การจับพวงมาลัยมือเดียว ทำให้ขาดประสิทธิภาพในการควบคุมและบังคับทิศทาง ห้าจุดสาม การเปิดเพลงเสียงดัง ทำให้ผู้ขับขี่ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติที่เกิดการขับรถ ห้าจุดห้า การกินอาหารขณะขับรถ จะทำให้ผู้ขับขี่เหลือมือข้างเดียว ห้าจุดห้า การดูโทรทัศน์มีผลแสงสว่างและภาพเคลื่อนไหวขณะขับรถ ดึงดูดความสนใจของผู้ขับขี่ทำให้สมาธิในการควบคุมรถ
พฤติกรรมเสี่ยงต่อการใช้ยา หนึ่ง ปรับปริมาณยาเอง ด้วยความเชื่อที่ว่ากินยามากไม่ดี เมื่ออาการดีขึ้นแล้วก็หยุดยา โดยไม่ยอมกินยาต่อจนครบตามที่แพทย์สั่ง สอง นำยาของคนอื่นมาใช้ โดยคิดว่ามีอาการคล้ายกัน อาจจะเกิดจากสาเหตุเดียวกัน ซึ่งนอกจากจะไม่หายแล้ว เสี่ยงต่ออาการข้างเคียงกันอีกด้วย สาม ไม่พร้อมฟังคำอธิบายจากเภสัชกร ไม่สนใจคำอธิบายว่ายาแต่ละชนิดใช้อย่างไร ปริมาณเท่าใด และยาบางตัวมี มีข้อแนะนำการใช้ยาจากเภสัชกรเพื่อใช้ยาถูกวิธี สี่ เก็บยาไม่ถูกวิธี ยาทุกชนิดมีอาการเก็บรักษาที่แตกต่างกัน แต่ละประสิทธิภาพในการรักษาของยาบางชนิดเก็บในที่เย็นบางชนิดต้องเก็บอยู่ในที่ไม่มีแสง หากไม่อ่านฉลากหรือไม่ฟังคำอธิบายจากเภสัชกร อาจจะทำให้ยานั้นๆมีประสิทธิภาพน้อยลง
พฤติกรรมเสี่ยงต่อการใช้สารเสพติด ปัญหาการติดสารเสพติดเป็นปัญหาสำคัญที่มีผลต่อชีวิตของคนติดยา ครอบครัวและสังคม พฤติกรรมเสี่ยงที่เป็นสาเหตุการติดสารเสพติดมีดังนี้ หนึ่ง มีความอ่อนไหวทางจิตใจและอารมณ์ ถูกชักชวน ถูกหลอกลวง หรือถูกบีบบังคับจากกลุ่มเพื่อน สอง อยากรู้ อยากเห็น อยากทดลอง อยากมีประสบการณ์ สาม การใช้ยาเป็นกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายทางจิตใจ เพื่อลดความทุกข์ ความกระวนกระวาย โดดเดี่ยว เหมือนถูกทอดทิ้ง สี่ การไปซื้อยามากินเองโดยไม่ทราบสรรพคุณยาที่แท้จริง ปริมาณยาที่ควรกิน การกินยาเกินจำนวนที่แพทย์สั่งไว้ การกินยาติดต่อกันนานๆ บางครั้งอาจทำให้เกิดการเสพติดยานั้นได้ ห้า การเลียนแบบ การที่ได้เห็นผู้ที่ตนสนิทสนม รักใคร่ หรือเพื่อนใช้ จึงเห็นว่าเป็นสิ่งโก้เก๋ น่าลองใช้ เป็นสิ่งที่แสดงความเป็นพวกเดียวกัน จึงไปทดลองใช้สารเสพติดจนได้ หก พฤติกรรมที่สังคมตีตราในเชิงลบ เช่น ชอบใช้ความรุนแรง แข่งรถจักรยานยนต์ หนีเรียน เป็นต้น เจ็ด พฤติกรรมที่อยู่ในภาวะบริโภคนิยม เช่น ชอบเที่ยวเตร่ มั่วสุม ใช้เงินฟุ่มเฟือย แสวงหาความสนุกสนานจากการบริโภคเพื่อใช้จ่ายเงินเกินตัว
พฤติกรรมเสี่ยงต่อความรุนแรง ปัญหาความรุนแรงในวัยรุ่น ซึ่งเป็นปัญหาความรุนแรงต่อสังคม ได้แก่ การก่ออาชญากรรมโดยใช้ความรุนแรง เช่น ปล้น จี้ ทำร้ายร่างกาย ชิงทรัพย์สิน หรือข่มขืนกระทำชำเรา เป็นต้น ซึ่งพฤติกรรมเสี่ยงจะทำให้เกิดความรุนแรงมีดังนี้ หนึ่ง การอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ชอบใช้ความรุนแรง เพื่อนที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น หนีเรียน ดื่มสุรา สูบบุหรี่ สอง การดื่มสุราหรือสารเสพติด เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรง เสี่ยงต่อการก่ออาชญากรรมได้ในที่สุด สาม การได้รับชมภาพยนตร์ความรุนแรงจากสื่อ ได้แก่ ภาพยนตร์ ละคร หรือภาพข่าวความรุนแรงจึงเกิดการเลียนแบบสื่อ สี่ การเล่นเกมประเภทเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง ทำให้มีนิสัยก้าวร้าว เป็นการบ่มเพาะพฤติกรรมความรุนแรง ห้า การพกอาวุธ เมื่อเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง มักจะนำอาวุธที่ติดตัวมานั้นก่อเหตุรุนแรงได้
พฤติกรรมการมั่วสุม การมั่วสุมเป็นปัญหาที่พบมากในกลุ่มวัยรุ่น ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญในสังคมไทย เนื่องจากกลุ่มวัยรุ่นจะมีการรวมกลุ่ม มั่วสุมกันทำกิจกรรมต่างๆ พฤติกรรมการมั่วสุมที่สามารถพบได้ในกลุ่มวัยรุ่นมีดังนี้ หนึ่ง การมั่วสุมในการเล่นเกมออนไลน์ ปัจจุบันเทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น โดยเฉพาะเยาวชนมีการใช้สมาร์ทโฟน ทำให้เยาวชนสามารถเข้าถึงเกมออนไลน์ได้มากขึ้น ซึ่งทำให้เยาวชนรวมกลุ่มกันเพื่อเล่นเกมออนไลน์ตามสถานที่ต่างๆ สอง การมั่วสุมเพื่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เนื่องจากปัจจุบันวัยรุ่นมีการชักชวนกันเพื่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อันเป็นสาเหตุของ
ห้า การมั่วสุมตามสถานที่ต่างๆในสังคมของไทยในปัจจุบันนี้ วัยรุ่นมักหาโอกาสนัดหมายเพื่อนฝูงออกมาเพ่พ่านกลุ่มในสถานที่ต่างๆ เช่น บ้านเพื่อน บริเวณต่างๆในชุมชน ห้างสรรพสินค้า ร้านเกม เป็นต้น หก การมั่วสุมเพื่อการแข่งขันจักรยานยนต์บนท้องถนน ในช่วงเวลากลางคืน มักมีการรวมกลุ่มของวัยรุ่นเพื่อนำรถที่ตนเองดัดแปลงเครื่องยนต์ ท่อไอเสียและอื่นๆ ออกมาเพื่อประลองความเร็วกับท้องถนน ทำให้กีดขวางจราจรและสร้างความรำคาญเดือดร้อนให้กับผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นเป็นอย่างมาก
พฤติกรรมการทะเลาะวิวาท ปัญหาการทะเลาะวิวาทของวัยรุ่นในสังคมไทยยังคงมีความรุนแรงตามที่ปรากฏในการรายงานข่าว การยกพวกตีกันของนักเรียน นักศึกษาต่างสถาบัน การทะเลาะวิวาทตามสถานที่สาธารณะ ซึ่งในแต่ละครั้งจะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ พิการ และอาจมีความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ สาเหตุของการทะเลาะวิวาทของวัยรุ่นมีดังนี้ หนึ่ง เกิดจากการถูกทำร้ายร่างกายมาก่อน สอง เกิดจากความคึกคะนองตามธรรมชาติของวัยรุ่น และการถูกยั่วยุ สาม ปัญหาความขัดแย้งกับกลุ่มเพื่อน สี่ ปัญหาเรื่องชู้สาว ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ซึ่งนำมาสู่การทะเลาะวิวาท ห้า เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ ใจร้อนและขาดสติ เป็นความแค้นส่วนตัว เป็นคู่อริกัน หก เกิดจากการปลูกฝังค่านิยมที่ผิดๆ จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เพื่อสร้างให้เกิดความรู้สึกถึงศักดิ์ศรีหรือความยิ่งใหญ่ของสถาบันของตนเอง ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการมีพฤติกรรมเสี่ยง ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการมีพฤติกรรมเสี่ยงมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปฏิกิริยาทางลบจากบุคคลอื่น วัยรุ่นที่มีพฤติกรรมเสี่ยงจะถูกตักเตือน ว่ากล่าว ถูกลงโทษด้วยวิธีต่างๆ เมื่อเกิดขึ้นบ่อยครั้งก็จะถูกตราหน้าไว้ การถูกมองด้านลบบ่อยๆ สอง อุบัติเหตุ พฤติกรรมวัยรุ่นที่ขาดความยับยั้งชั่งใจตนเอง ขาดการวางแผน หรือคิดล่วงหน้า ขาดการประเมินอันตราย สาม การเกิดโรค โรคที่เกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงมักจะเกิดจากลักษณะนิสัย และการควบคุมตนเองไม่ดี ได้แก่ โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดันเลือดสูง โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และเอดส์ สี่ การสูญเสียโอกาสในอนาคต ปัญหาที่เกิดตามมา เมื่อวัยรุ่นมีพฤติกรรมเสี่ยงคือ การขาดโอกาสที่จะเป็นคนดี ขาดโอกาสเรียน ขาดโอกาสในการทำงาน การถูกมองเป็นเด็กเกเร และถ้าพฤติกรรมเสี่ยงรุนแรงมากจนกลายเป็นอาชญากรรม ห้า ปัญหาสังคม ปัญหาสังคมต่างๆ เช่น ปัญหาทางเพศ สารเสพติด และอาชญากรรม จะเกิดผลทางสังคมตามมา เช่น การตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์ การทำแท้ง การเสียชีวิตจากการติดเชื้อหรือตกเลือด การมีบุตรก่อนวัยอันควร การหย่าร้างในวัยรุ่น ปัญหาครอบครัว และการเกิดอาชญากรรมต่างๆ สถานการณ์เสี่ยงหมายถึง สถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการดำเนินชีวิต ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต หรือมีผลกระทบต่อสุขภาพของบุคคล ชุมชน และสังคม
ประเภทของสถานการณ์เสี่ยง หนึ่ง สถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ หมายถึง สถานที่ เวลา โอกาส สภาพสิ่งแวดล้อมที่จะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์โดยง่าย สถานการณ์ดังกล่าวได้แก่ หนึ่ง การสัมผัสร่างกาย การควบคุมได้สัมผัสร่างกาย เช่น โอบกอดและจูบกัน ทำให้เกิดอารมณ์และความต้องการทางเพศขึ้นมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สอง การอยู่ในที่ลับตาคนสองคนต่อสอง เช่น อยู่ในสถานที่ที่ไม่มีผู้ใดพบเห็น หรืออยู่ในห้องสองต่อสอง เป็นสถานที่ที่เปิดโอกาสให้คู่รักมีความสัมพันธ์กันถึงแม้ว่าทั้งคู่ไม่ได้เตรียมตัวหรือคาดคิดมาก่อน สาม การถูกชักชวนให้ดูสื่อลามก หรือหนังสือที่ยั่วยุอารมณ์ทางเพศ ถ้าถูกกับเพศตรงข้าม แม้ว่าจะเป็นเพื่อนกันก็อาจอารมณ์ทางเพศขึ้นมาได้ สี่ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือสารเสพติด ทำให้ขาดสติหรือหมดสติ ห้า การไปเที่ยวตอนกลางคืนหรือตามสถานเริงรมย์ หรือไปงานสังสรรค์ที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีหรือมีการเต้นรำที่สัมผัสร่างกายกัน สอง สถานการณ์เสี่ยงต่อการเสพติดหมายถึง สถานที่หรือเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเสพสารเสพติด สถานการณ์ดังกล่าวได้แก่ ได้แก่คนที่ขาดความอบอุ่น มีปัญหาครอบครัวพ่อแม่ไม่มีเวลาดูแล หรืออาจเข้มงวดเกินไป พ่อแม่ทะเลาะกันหรือมีปัญหาส่วนตัวอื่นๆ ที่เป็นสาเหตุให้หาทางออกผิดๆด้วยการใช้สารเสพติด สอง การใกล้ชิดกับผู้ใช้สารเสพติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคบเพื่อนที่ใช้สารเสพติด ทำให้เกิดการเลียนแบบหรือถูกชักชวนได้ง่ายหรือต้องการให้เพื่อนยอมรับ สาม การขาดความรู้หรือรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ผู้ไม่มีความรู้จะถูกหลอกหรือชักจูงใจง่าย เช่น การใช้ยาลดความอ้วน ซึ่งมีผลผสมของแอมเฟตามีน สี่ สภาพสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้สารเสพติด เช่น อยู่ในครอบครัวที่ใช้สารเสพติด อยู่ในชุมชนที่มีการใช้และซื้อขายสารเสพติด เป็นต้น ห้า ความจำเป็นต่อร่างกาย บางคนใช้สารเสพติดเพื่อระงับอาการเจ็บปวด หรือเพื่อให้ทำงานได้เป็นระยะเวลานาน ทำให้ไม่ง่วง สาม สถานการณ์เสี่ยงต่อการเกิดความไม่ปลอดภัย หมายถึงการอยู่ในสถานที่หรือเหตุการณ์ที่อาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อตนเองอันเกิดจากปัจจัยต่างๆ สถานการณ์ดังกล่าว เช่น หนึ่ง สิ่งแวดล้อมทางกายภาพที่ไม่เหมาะสม ซึ่งอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุหรือผลกระทบต่อสุขภาพ เช่น แสงสว่างไม่เพียงพอ อยู่ในที่มีเสียงดังหรือฝุ่นละอองเกินมาตรฐาน สอง ภัยธรรมชาติ เช่น เกิดพายุ ฝนตกหนัก น้ำท่วม มีผลให้เกิดอันตรายจากไฟฟ้าลัดวงจร ฟ้าผ่า หรือการเกิดอุบัติเหตุหกลื่นล้ม สาม สถานการณ์ฉุกเฉิน การเกิดจลาจล การทะเลาะวิวาทยกพวกตีกันจากปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมก่อให้เกิดความขัดแย้งด้านความคิดส่งผลให้เกิดชุมนุมประท้วง ก่อให้เกิดความรุนแรงทะเลาะวิวาท ก่อให้เกิดลูกหลงหากอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์เสี่ยง การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่พร้อม การเข้าไปอยู่ในสถานที่เวลาและโอกาส สภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย เช่น อยู่ในที่ลับตา การถูกสัมผัสเนื้อต้องตัวร่างกาย การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อาจทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศได้ หากไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตนเอง จะส่งผลให้เกิดการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย สอง การใช้สารเสพติด การอยู่ใกล้ชิดในสถานที่เสี่ยงต่อการติดสารเสพติด เช่น เพื่อน คนในครอบครัว หรืออยู่ในแหล่งที่มีการมั่วสุมสารเสพติด ทำให้เข้าถึงสารเสพติดได้ง่าย สาม การอยู่ในสถานที่เสี่ยงต่อการเกิดความไม่ปลอดภัย อาจก่อให้เกิดผลกระทบทางสุขภาพ เช่น อุบัติเหตุในด้านต่างต่าง ยกตัวอย่าง หากนักเรียนเข้าห้องน้ำในโรงเรียน แล้วไม่รู้จักระมัดระวังตนเอง มัวแต่เล่นแต่หยอกล้อกับเพื่อน อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมทั้งถ้าเจ็บป่วยหนักอาจทำให้ขาดเรียนจนต้องหยุดเรียน
วิธีการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงและสถานการณ์เสี่ยง พฤติกรรมเสี่ยงและสถานการณ์เสี่ยงในวัยรุ่นเป็นพฤติกรรมที่พบได้เสมอ วัยรุ่นมักจะมีพฤติกรรมที่เป็นปัญหาได้หลายรูปแบบ การจัดการกับพฤติกรรมเสี่ยงและสถานการณ์เสี่ยงโดยอาศัยการป้องกัน การควบคุมและสร้างแรงจูงใจเพื่อหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงและสถานการณ์เสี่ยงจึงเป็นวิธีเหมาะสม หนึ่ง แสวงหาความรู้ ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมเสี่ยงและสถานการณ์เสี่ยง เข้าใจถึงขั้นตอนต่างๆ สอง คบเพื่อนที่ดีเอื้อต่อการกระทำที่พัฒนาตนเอง หลีกเลี่ยงการคบเพื่อนที่มีแนวโน้มจะชักนำให้มีพฤติกรรมเสี่ยงหรืออยู่ในสถานการณ์เสี่ยง สาม มีสติสัมมาปัจฉยะ สติคือความระลึกได้สำนึกอยู่เสมอไม่เผลอตัว และสัมปชัญญะคือความรู้สึกตระหนักรู้เข้าใจชัดตามความเป็นจริง สี่ ใช้กระบวนการตัดสินและแก้ปัญหาเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์เสี่ยง เช่น หนึ่ง ทำความเข้าใจสถานการณ์นั้น สอง คิดทางเลือกหลายหลายทางที่แสดงพฤติกรรม สาม ใคร่ครวญถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาจากทางเลือกแต่ละทาง สี่ ชั่งน้ำหนักของการกระทำในแต่ละทางเลือก แล้วจึงตัดสินใจแสดงพฤติกรรม ห้า ให้รางวัลกับตนเอง เป็นการแสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง สามารถหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงหรือสถานการณ์เสี่ยงได้ รางวัลจึงเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าสิ่งที่ทำนั้นมีความสำเร็จ การให้รางวัลตนเองจึงเป็นการสร้างความรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จในตนเอง
ไม่น้อยนะครับจากจากอุบัติเหตุบนท้องถนน แต่ว่าจากสถิติล่าสุดนั้นปรากฏว่าปริมาณการเกิดอุบัติเหตุ และผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับ ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการร่วมมือกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับทางมหาวิทยาลัยที่ได้นำเอาเทคโนโลยีมาใช้เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสุธาทิพย์ผาสุขครับ
คนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนปีละประมาณ สองหมื่นสองพัน คน บาดเจ็บไม่ได้นอนโรงพยาบาลนับล้านคน และนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเกือบ สองแสน คน พิการจากอุบัติเหตุปีละกว่า เจ็ดพัน คน คิดเป็นมูลค่าความสูญเสียทางเศรษฐกิจกว่า สองแสน ล้านบาทต่อปี ระบบตรวจจับการฝ่าสัญญาณไฟแดงด้วยกล้อง ซี ซี ที วี ผ่านการประมวลผลด้วยโปรแกรมซอฟต์แวร์ Magic Eye สี่จุดศูนย์ ที่ถูกคิดค้นจากทีมวิจัยอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น